ทางฝ่ายผู้ที่เขาดำเนินการตอนนั้นโดยมีคุณประยุทธ์เนี่ยร่วมอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็เลยเชิญผมเนี่ยนะซึ่งเขาถือว่าเป็นปัญหาหลักของเขานะฮะในการที่ไม่สามารถจะตกลงกันได้แล้วเขาก็คุยเกลี้ยกล่อมพยายามจะว่าเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยเนี่ยขอให้รัฐบาลลาออกซึ่งเรื่องนี้ผมก็ชี้แจงตั้งแต่ที่ประชุมแล้วว่าเราลาออกไม่ได้นะเพราะการลาออกนั้นก็หมายความเราไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญคือเวลาที่รัฐบาลต้องอยู่รักษาการตอนนั้นเป็นรัฐบาลรักษาการเราจะปล่อยให้ประเทศมันว่างไม่ได้แต่ก็ปรากฏว่ามันคงไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เขา ต้องการ เมื่อเป็นไม่เป็นตามเป้าหมายที่ต้องการเขาก็เลยถามผมว่าตกลง ในที่สุดเนี่ยจะยอมลาออกไหม ผมก็บอกไม่ลาออกพอบอกว่าลาออกงั้นเขาบอกงั้นผมขอปฏิวัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ผมว่าเขาเตรียมรัฐประหารแล้วนั่นนะถ้าจำไม่ผิดก่อนวันประชุมเนี่ยมันประกาศกฎอัยการศึกตี 3มัน กฎอัยการศึกปกติมันประกาศเย็นนี่มันประกาศตี 3มันยึดอำนาจวางกำลังหมดแล้วฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนตัวหลายคนมีรัฐมนตรีหลายคนเขาเปลี่ยนตัวเอาพี่ชัยเกษมไป พี่ชัยเกษมก็เลยแจ็คพอตเนี่ยชัยเกษมเข้ามาถูกเอาตัวไป ชุดรัฐบาลเอาถูกเอาตัวไป
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะมีอะไรมากมายนะฮะเขาก็รถเขาวิ่งไปทางรังสิตพอไปถึงเห็นป้าย จะรังสิตกับนครนายก นครนายกกับประจีน เขาปิดตา ทุกคนเลยนะฮะ พอไปถึงที่เนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้เปิดตาอะไรจนกระทั่งเขา คุมขึ้นไปบนชั้นสองซึ่งต่อมาก็ทราบว่ามันเป็นบ้านพัก ที่เขาไปให้เป็นบ้านพักรับรองนะฮะคือหมายความเป็นบ้านว่างอยู่ไม่มีคนอยู่เป็นบ้านสองชั้น พอไปถึงได้นานพอได้รับการเปิดตาเราก็รู้แล้วว่าเราต้องมาพักอยู่ที่นี่แน่การรัฐประหารเนี่ยนะมันกระทบต่อทุกคนแน่นอนเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองนี่ก็ถูกกระทบแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะเวลาที่มีการรัฐประหารแล้วมันมีอำนาจที่ไม่ได้อยู่ในใต้กฎหมาย หรือแม้จะมีกฎหมายแต่ว่าคนก็ยังนึกว่าเขาอยู่เหนือกฎหมายอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจะทำอะไรมันก็จะต้องคิดหน้าคิดหลังคิดซ้ายคิดขวาไม่สามารถที่จะเดินไปตามอุดมการณ์ของตนเองได้